ค่ะก็เป็นซวยไปแล้วนะคะสำหรับสวิตเซอร์แลนด์ของเราสวิตปลักของเรานะคะก็คือท่านคุณเดวิดเบคแฮมไม่ใช่ละเดวิดอะไรนั่น <laughs> ที่ไปเตะคุณหมอนะคะก็ตอนนี้เขาก็มีการเพิกถอนใบที่เป็นใบอนุญาตอะไรอย่างนี้เนาะว่าแบบเป็นครั้งแรกที่จะต้องมีการเพิกถอนในวีซ่าต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ ข่าวนี้ซึ่งมันก็ดีเพราะว่าทำให้อีกหน่อยเนี่ย คือตอนนี้เชื่อไหมพวกสภาแบบ พวกฝรั่งเนี่ยจะต้องฝรั่งมังคุดเนี่ยจะต้องรวมตัวกันแบบคุยและเรื่องนี้จริงจังเพราะว่าจะไม่ค่อยกร่างละก็ดีที่เราคนไทยเนี่ยรวมตัวกันแบบ จัดการเรื่องนี้เพื่อที่ฝรั่งจะได้ไม่ต้องมายึดเมืองไทยเหมือนกับว่าเป็นเมืองขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่ากร่างกันหลายคนแล้วก็บรรดาเมียฝรั่งต่างๆเนี่ยก็เอาจริงๆนะเวลาแต่งงานกับฝรั่งอะเราจะต้องแบบไม่เราจะต้องรักคนชาติเดียวกันอะอันนี้ความรู้สึกตอนที่ไปอยู่แคนาดา17 ปีนะคนไทยจะไม่ค่อยรักชาติเดียวกันอะ จะแบบมีความแบบเกลียดกันอะไรเงี้ยไม่ดีเนาะนั่นแหละก็เป็นคดีตัวอย่างค่ะ